มาก้นผานชำไข่มีก้นมีชำไข่ผานอ้าเจด๊ดอกไม่ใช่เจ๊มเจ๊ดอกะคนคนยอมชำไข่ปี้คนปี้ชำไข่ยอมนะเซไม่ใช่คนผานไข่มีก้นมีไข่ผานเนี่ยวิจัยเ,เขียนม,มาอีกซาน่าย เมี๋ยวมากาแฟนีไว้ก่อนเย่า <Yeah. S 1> นี่ยคนยอมทำใครปีก็ปีมใครยอมเนี่ยใครดีใครปีใครใครเพิ่มน้ำหนักอันนี้มันหันมันเห็นผลในสั่งมาแทงเนาะ ดอกไล่กินมาอยู่นี่รสสัก,กเล็ดมาันจะาอเมริกาคนมีชมเคมีผันคนผันแชมข่มีก็คนกกคนยอมแชมข่ปีก็ปีชมเคมยยอม สั่งมาบัดใปนนสามนี่เนาะมือปัดปนสั่งมาเป็นหกเเท่าอันนี้เนาะก็เรยกว่าหันปนอย่นะหันปนไว้น้ำหนักน้ำหนักคืนไว้ใครดีสนใจสังแน่นาะสังะส่งในรัาดา,าก็มีในติ๊กต็อกก็มีขายต้องให้เป็นเจ้านี่นะต้องให้เป็นของแท้มันมีของฟอมด้วยโอเคบาย